สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นในต่อเลยนะครับผมว่าใน part 3เนี่ยเราไปเจออะไรมาบ้างหรือว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับผม มาดูกันเลยครับผมสวัสดีคุณเนธวันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะเป็น part ที่3แล้วนะครับเร็วมากครับ3 part โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับผม สวนจะพังหรือเปล่านิดนึงนะครับผม <coughs> วันนี้ก็นอนหลับเต็มอิ่มเลยนะครับผม ก็คือนอนตี 1ตื่น8 โมงนะครับ <laughs> เยี่ยม มันฝรั่งใช่ไหมคุณเนธวัน คุณเนธวันเอามันฝรั่งไหมครับ <laughs> มันฝรั่งครับ รู้สึกว่าไม้ของเรานี่ก็จะใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะครับ เหมืองนะครับ part นี้เราอาจจะต้องลงเหมืองยาวๆนะครับผม อุ้ย ซอมบี้ ตีมัน โอเค คุณนิทวันสายแบก โอเค คุณนิทวันให้ผมลงเหมืองนะครับผมจำเหมืองจาก part ที่เราได้ไหมครับ ตรงนี้เราได้ไปตะลุยกันแล้วนะด้านล่าง แล้วคุณนิทวันนี่ก็ทำท็อตมาให้ผมมากมายเลยนะครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกจะหิวแล้ว โอเคครับผมก็สำรวจไปนิดหน่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะขุดถ่านไปให้คุณเนธวันมาใช้นะครับผม แล้วก็ขุดเหล็กด้วยนะครับผม ซึ่งเจ้าถ่านเนี่ยมันสำคัญมากเลยครับ เอาไว้เผาแร่ เอาไว้เผาอาหารนะครับผม ซึ่งเจ้าแร่ถ่านตรงในถ้ำนี้เนี่ยเยอะมากๆครับ แล้ว monster ก็เยอะเช่นกันครับผม ผมไม่รู้ว่าจะมีรัง spawn หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม แต่ที่รู้ๆถ้ำตรงนี้ใหญ่นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใหญ่มากหรือเปล่า เพราะไม่กล้าไปสำรวจข้างในครับ เพราะว่า ไม่กล้าเข้าไปสำรวจคนเดียวนะครับผม กลัวเสียงถ้ำ เอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ยังไม่ต้องเยอะนะ โอเค ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม หวัดลงคอไหมเนี่ยเรา รู้สึกว่าเจ้าเหล็กเนี่ยจะเปลี่ยน texture ใช่ไหมจากเวอร์ชันที่แล้ว โอเคได้มา5ก้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจข้างในก่อน เดี๋ยวผมปักท็อตตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมอนเกิดครับผม โอเค รู้สึกว่าจะมีพ่อค้าอยู่ข้างบนนะครับผม เสียงรถรางครับผม รู้สึกว่ามอนจะเยอะมากครับผม ผมต้องอาศัยความกล้าของตัวเองลงไปแล้วล่ะครับ เพื่อปักท็อตครับ รู้สึกว่ามอนจะเยอะมากเลยนะครับผม มีทางแยกเยอะนะครับผมตรงนี้ ตรงนี้ก็ลงได้เหมือนกัน โอ้ถ้ำใหญ่มากคุณผู้ชมครับ ผมยังไม่เสี่ยงกับตรงนี้ดีกว่านะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวถ้าลงไปเนี่ย เราไม่ได้ไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะตายนะครับผม โอ้โห ใหญ่จริงๆครับ รู้สึกว่าผมต้องอยู่ข้างบนก่อน อยู่ไหมครับ เอาอาหารไป โอเคครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อน ยังเลย บอกเขายังแล้วกันนะครับผม โอเค นะครับ คุณเนตวัน <laughs> ครับ โอเค โอเค คุณเนตวัน นี่ เสียงซอมบี้ครับ ไม่รู้ว่ามันมาจากข้างบนหรือด้านล่างครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมอาจจะได้ collab กับคุณเนตวันบ่อยๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าเราจะทำซีรีส์นี้ด้วยกันนะครับผม อาจจะหลาย part หน่อยนะครับ ซีรีส์นี้ เอาแร่ถ่านไปให้คุณเนธวันกันครับ โอเค ผมยังไม่ได้ย่างเลยครับ แล้วเป็นงนะครับผม คุณเนเธอร์น่าจะตอบช้าหน่อย iron pickaxe ครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่ในบ้านหรือเปล่า น่าจะอยู่ในบ้านนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะหิว ด้วย อ๋อ เดี๋ยวเขาจะทำให้ครับผม โอเค ผมไม่สับสนอะไรบ่อยๆ เดี๋ยวกินข้าวก่อน โอเคครับ เมื่อกี้กระตุก โอเคครับผม ถ้า creeper อยู่บริเวณบ้านเนี่ย ผมจะเป็น รถจำเป็นต้องปักท็อตไหม น่าจะต้องจำเป็นต้องปักท็อตนะครับผม รอบบ้าน เราไม่เน้นสวยค่ะ เราเน้นใช้งานครับ เพื่อไม่ให้มอนเกิดบริเวณตรงนี้นะครับ ท็อตเราเยอะอยู่นะครับผม ไม่เป็นไร ตรงใต้ต้นไม้ตรงนี้ก็ปักไปเลยครับ ไม่จำเป็นต้องกลัวหมดนะครับผม เพราะว่าฐานมีเยอะนะครับผม ตรงสารอาทิตย์ตรงนี้เราจะเป็นที่ของเรานะครับ เราจะไม่ให้ monster เข้ามายุ่งเกี่ยวตรงนี้ นี่ครับ iron pickaxe นะครับ เนธวันก็ให้ผมมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ไปตะลุยต่อ รู้สึกว่าตรงนี้จะไม่ใช่แค่เหมืองที่เดียวนะครับ น่าจะมีอีกหลายที่ แต่ว่าตรงนี้อาจจะมีแร่เยอะเยอะขึ้นหน่อยนะครับผม เราได้ลงไปด้านล่างแล้ว เราเห็นแล้วนะครับผมว่ามีอะไรนะครับ รีบเตรียมของเลยครับผม ซึ่งคุณเนธวันเนี่ยชอบเล่นโหมด hard นะครับ ต่างจากผม <laughs> โอเค ตรงนี้เราต้อง อุ้ย คุณผู้ชมครับ เยอะมาก เยอะมาก คุณเนเธอร์ คุณเนเธอร์ <laughs> คุณเนเธอร์ เสียงหลงเลย คุณเนเธอร์ช่วยผมด้วย <laughs> คุณเนเธอร์ ไอเด็กผี เฮ้ย ตีกันอ่ะ <laughs> ตายเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปเก็บของก่อน รู้สึกว่าเล่นโหมด hard เนี่ย ตัวเล็กเนี่ยจะตายยากนะผม แล้วก็น่าจะตีแรงนะครับ เอา <laughs> คุณเดชวันล็อก เอาของครับ โอเคครับ โอ้โห หมดเลย หมดกัน รู้สึกว่าตัวใหญ่จะไม่ตามมานะครับ อุ๊ย เฮ้ย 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 อุ๊ย เนธวัน เขาหล่นลงไปด้านล่าง ตามไหม ลงเลยแล้วกัน นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอ้า เขามองคุณเนธวันอย่างเดียวนะครับ <laughs> เขามองคุณเนธวันนะครับ โอเค ตรงนี้เราต้องอุดน้ำครับเนี่ย ใส่ชุดก็โอเคครับ รู้สึกว่าคุณเนธวันจะเป็นห่วง เดี๋ยวขออุดน้ำก่อนครับผม ไปใช้อันนั้นอุดน้ำ โอเค ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะมีมันเยอะผิดนะครับผม เฮ้ย ตายยากด้วยครับ ตาย อ๋อดาบครับ <laughs> ตายดาบขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มันเป็นถ้ำใหญ่มากครับ เอ๊ะ หุยรังสปาวครับ คุณเนธวันรังสปาว คุณเนเธอร์ คุณเนธวันรังสปาว นะครับ ลังสปาวครับ มันจะ นี่ไงครับลังสปาวซอมบี้คุณยังไม่ทุบออกแล้วกัน จัดการแล้วครับโอเค แล้วครับ หัว เดี๋ยวให้คุณนิทวันมาเก็บแล้วกันนะครับเฮ้ยมีถัง เดี๋ยวผมจะขอเก็บกระดูกไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาแอปเปิลทองไปฝากคุณนิทวันหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเรามาหาเสบียงต่อที่นี่นะครับผม เตรียมแท็กมาด้วยแล้วกัน ผมรู้กระดูกเนี่ยสำคัญนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะไปใช้ไว้ล่อหมานะครับผม ให้มาเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานะครับแล้วก็ จับเข้ามา เป็นสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็ให้เขาช่วยเราในการ support ในการโจมตีนะครับผมเขาสามารถช่วยเราในการโจมตีได้ ช่วยได้นิดหน่อยนะครับผม แต่เราก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับผม ถ้าหมาเรากัดอย่างเดียวนี่น่าจะไม่รอดนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้จะมืดแล้วนะครับผม อุ๊ย อุ๊ย รู้สึกว่าผมจะตายไหมเนี่ย รู้สึกไม่ดีไงไม่รู้ผม อุ๊ยซอมบี้วิลเลจเจอร์ครับ2ตัวเลย ผมก็วางท็อตแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้วางแถวนู้น ปิดเลยครับ นอนอ๋อมี monster อ้าว <laughs> ผมนอนได้คุณเนเธอร์ผมนอนได้ โอเคผมพอจะเซ็ตอยู่แล้วใช่ไหม หรือว่าผมไปล่อพวกซอมบี้มาหรือเปล่า ไม่น่ามีแล้วโอเคครับ นอน รู้สึกว่าผมต้องเริ่มทำหลังคาแล้วเพราะว่าหลังคาเนี่ยมันสำคัญหน่อยนะครับผม ไปคุณเนทวัน ผมจะทำที่สอดแงมข้างบนดีไหม แอปเปิลทองอ่ะบอกคุณเนทวันเฮ้ยคุณเนเธอร์ คุณเนเธอร์หมาครับหมา คุณเนเธอร์คุณเนเธอร์ ตั้งชื่อเขาว่าอะไรดี นี่ อ๋อไว้ทำปุ๋ยก็ได้ครับเฮ้ย อุ้ยคุณได้ทั้งวันรอบดูได้ มาสเต็กไป มีเนื้ออยู่เนาะ ลุกขึ้น ให้กินได้ไหมเนี่ย อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษนะขอโทษนะ นี่มานี่ ลายเด้งบ่อยเหลือเกิน โอเคครับผม ผมน่าจะต้องทำเห็ดไว้ตรงนี้ แต่มันไม่ได้ครับ ต้องหาที่มืด แล้วผมจะต้อง ทำเป็นข้างบนแล้วครับผม ป้อมปราการข้างบน ผมยังไม่ใช้เป็น pickaxe อันนี้นะครับผม เพราะว่า pickaxe นี้ยังไม่พังนะครับ ถ้าผมเจอเพชรเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะขุดออกมาเลย ตรงนี้จะเป็นที่ซุ่มของเรานะครับผม ผมจะเอาทำเป็นการอย่างนี้แล้วกัน เฮ้ย เอ้า ขึ้นมาทำไมอ่ะ ต้องตั้งชื่อให้เขานะครับ รูบี้ ชื่อน่ารักเชียว รูบี้นะครับ มาเร็วมาเร็ว รูบี้ รูบี้ อ๋อ เดี๋ยวฟาร์มพัง อ๋อ รูบี้นะอยู่ข้างบนไปละ เขาตัวเมียตัวผู้เนาะ นั่งไปก่อนแล้วกัน ดัน ดันเข้าไป อึ๊บ ดัน รูบี้นายเฝ้าข้างบนไปนะ นายคือหมาเฝ้าปราสาท ลองตอบเลย ถังครับ ถัง ถัง ถังครับ โอเค ให้คุณเนเธอร์วันไป เหล็กที่เหลือ อ่ะ นี่ครับ เหล็กด้วย เหล็กด้วย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเอา เจ้าที่ติดแล้วนะครับผม เจ้าท็อต เพราะว่าเราจะเสริมข้างบน สมมติถ้าเราไม่ได้นอน3วันอย่างเงี้ย พอเราเข้าบ้านมาเราจะไม่ปลอดภัยนะครับผม เฮ้ย สิ่งหมายที่ไหนกัดกันอะ ครับผม โอเค เดี๋ยวให้ พี่เอ็กซ์คุณเนธวันไปนะครับ โอเคครับ ไปด้วยกันไป ได้เวลาลุยเหมือง ครับ รู้สึกว่าผมเอาน่าจะเอาอาหารมาด้วยนะไปนึงนะ ผมจะต้องคอย support เนธวัน ชุดเกราะแตกยังเนี่ย โอ้โห หมวกใกล้แตกแล้วครับ ไปเลยคุณเนธวัน ไปลุยกัน รู้สึกว่าเหมืองตัวนั้นจะใหญ่มากๆเลยนะครับผม ลงก่อน ลงก่อน ตรงนี้แล้วกันตรงนี้สุดเนาะตรงนี้สุดแล้วหรือยัง คุณเนเธอร์ คุณเนเธอร์ เนเธอร์ เพราะความเยอะเนาะ โอเคครับผม คุณเนเธอร์ครับ ตามมาครับ มันจะมีเหมืองที่ ใหญ่กว่านี้คุณเนธวันเชื่อผมมันมีฐานด้วย ตกลงคุณเนธวันก่อนแล้วกัน เก็บไปคุณเนธวันไปก่อนแล้วกันครับผม เดี๋ยวผมจะ ไปลุยตรงนั้นคนเดียวนะครับผม เพราะว่าตรงนี้มันยังไม่ปลอดภัยครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรังสปาชั้นดีเลย คุณเนเธอร์มาแล้วครับ เนเธอร์นี่ครับนี่ครับมานี่มานี่เนเธอร์ เนเธอร์ มานี่ครับ นิดเดียวคุณเนเธอร์นิดเดียว เราก็ทำเป็นตรงนี้เราก็ทำเป็นที่ที่ได้นะครับผม จะให้คุณเนเธอร์วันไปนะครับผม ผมจะไปลุยตรงนี้แหละ โหมันใหญ่จริงๆนะครับตรงนี้หล่นลงไปได้อีก แต่ผมไม่มีกองฟางให้มันหล่นลงไปแล้วครับผม ถังก็อยู่ที่คุณเนธวันนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้มันเป็นเขาทางรูขึ้นเหรอ หรือว่าเป็นหลุมที่เรามาตอนนู้นใช่ครับ หลุมสองหลุมนี้มันต่อกันครับ ดักไว้ก่อน เอ้า ใกล้บ้านเราแค่นั้น ว่าไงรูบี้ รูบี้นู่นครับ เกียร์หิวข้าวนะครับผม ผมว่าได้17 นาทีแล้วครับแป๊บเดียวเอง อัดอีกสักเต็มหนึ่งแล้วกันนะครับ ต้องมีคนเสี่ยงลงไปอ่ะผมว่าเดี๋ยวผมลงไปเองก็ได้ เอาไว้ part หน้าแล้วกันครับหลุมตรงนี้ ใครอยากดูกดไลค์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะทำคลิปมาเรื่อยๆครับ ตามมาครับโอเคตามไป ตามคุณเนธวัน ตามรอยคุณเนธวัน ผมยังไม่ต้องการโล่ตอนนี้ครับผมเดี๋ยว รอให้คุณเนธวันครับให้แล้วกัน โอเค โอเค อุ้ย ท็อตจะหมดแล้วอะ เอ้ย อุ้ย เดี๋ยว ไหวไหมครับเนี่ย เฮ้ยถึงชั้นหินนี่แล้วครับผม รู้สึกว่าผมให้ในหูของคุณเดชวันแล้ว ทางขึ้นเนี่ยเราต้องสร้างแล้วครับผม เพราะว่า ทางขึ้นอย่างนี้มันไม่รอดครับ โอเคครับ เอาไว้ part หน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะครับผมใน part หน้าเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ อุ้ยเจอบ่อลาวาด้วยครับคุณผู้ชม ขอบคุณคุณเนธวันด้วยนะครับผม สำหรับทีนี้ สวัสดีครับ ใช่คุณเนธวัน เจอแล้ว